ไปค่ะกลับบ้านกัน มาทำธุระกับบ่แล้วซ้ำดอกค่ะ บ่แล้วบ่แล้ว นี่ก็คือ เฮียนซ่านบ้านซองของ ประเทศนอร์เวย์ค่ะ ตรงนี้ก็สิอยู่ภาคตะวันออกเด้อค่ะ ห่างจากบ้านยายอ่อนประมาณสี่สิบห้าสิบกิโลได้ค่ะนี่
Skulle vi kjørt opp der ved, på utsiden?
เอีย รถบัส อ่อนย่ามเล็กหน่อยเรื่องโรงเรียนเหรอคะ
Så vi kjørte opp på baksiden av K N her.
อืม Vi kjører opp der. กำลังสิเริ่มเขียวแล้วค่ะ เข้าหน้าร้อนแล้ว ฤดูใบไม้ผลิแล้วค่ะ เข้า summer แล้ว มาก็ขับรถแล้วไวไว ก็สิประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆความเป็นอยู่ มื้อนี้ก็เจ็ดพฤษภาเด้อค่ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่ก็สิเป็นอีกอำเภอหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นตลาดเพิ่นค่ะ เป็น ร้านเป็นห้างขายกับข้าวกับน้ำห้างขายเสื้อผ้า สนามฟุตบอลประจำอำเภอ สนามฟุตบอลประจำอำเภอเพิ่นค่ะ ก็สิประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆอยู่นอร์เวย์นี่ก็ถนนหนทางอยู่ไสก็สิบ่แตกต่างกันเด้อค่ะ ถนนหนทางเพิ่นก็สิประมาณนี้